ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะพระ พิมพ์พระประธานหรือพิมพ์ใหญ่ที่เขาเรียกกันนะครับ เอามาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมนะครับ นะครับว่าพระนี้สร้างในปีพศสองพัน สี่ร้อยสิบสี่นะครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวรคังนะครับที่เขาเรียกว่าพระยุคปลายยุคปลายนะครับนี่นะครับ เป็นพระ สร้างในสมัย นี้ครับก็คือพระนี้ก็คือใช้ข้าวสุกกล้วยนะครับนำนะครับตำนะครับผสมกับปูน เปลือกหอยนะครับแล้วก็น้ำมันตังอิ้วนะครับผสมกันตำโขกคลุกเคล้าแล้วก็ผสมด้วยผงพุทธคุณทั้งห้าของท่านนะครับแล้วก็มี พวกเกสรว่านนะครับแล้วมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีทั้งแร่ธาตุไก่สิทธิ์มีเศษผ้าแตกพระกำแพงมีแร่อัญมณีสักอัญมณีนะครับเป็นพวกพลอยพวกพลอยหน่วยแก่หรือพวกหยกที่เขาเรียกกันนะครับนะครับแล้วก็มีส่วนผสมอีกหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูอย่างเดียวคือที่ ก็คือต้องมาดูความ เก่านะครับเพราะพระสร้างปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับก็คือมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีนะครับเรามาดูความเก่าอย่างเดียวครับ ความเก่าว่าพระจะมีการเหี่ยว หดย่นย่อยับมีความ หนึบ แกร่งแน่นนะครับแล้วก็แกร่งแล้วก็ลงขยายด้วยกล้องพัน เอ็กซ์ พัน เอ็กซ์ จะรู้ว่าความที่เราดูตาบอกว่าแกร่งๆนะครับจะมีความ หนึบมีความนุ่มมีความเสื่อมสภาพมากน้อยขนาดไหนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับองค์พระจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับคือพิมพ์ไม่ต้องไปดูครับเรารู้ว่าพิมพ์นี้เขาเรียกกัน คือเรียกตามตามจริงที่เรียกกันพิมพ์อย่างนี้ครับถ้าเกศทะลุซุ้มเนี่ยพระพิมพ์นี้เขาต้องคือพิมพ์พิมพ์สุโขทัยนะครับนะครับถ้าสมัยก่อนหรือที่เขาเรียกกันจริงๆในโบราณโบราณก็ต่อมาก็เป็นว่าพิมพ์ชายจีวรหนานะครับที่เรียกกันนะครับพิมพ์นี้เรียกชายจีวรหนาแต่ต่อมานะครับมีการมาค้นคว้านะครับก็คือเรียกว่าแล้วต่อติดปากกันก็พิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์พระประธานครับเพราะว่ามีเส้นนิสนะนะครับแต่ตามจริงแล้วนะครับเรียกกันพิมพ์สุโขทัยนะครับเพราะว่ามีพระเกศองค์เพียวนะครับแต่ว่าองค์นี้ซุ้มตรงนะครับนะครับ ครับแล้วก็ ตรงตรงนะครับแล้วก็มี บางเท้านะครับภาษาเราครับก็มีเส้นนิสีนะบางๆลางๆนะครับนะครับนี่คือถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าแล้วก็มีหัวไหล่ยุบเนี่ยครับก็คือถ้าเราเรียกกันจริงๆก็คือพิมพ์สุโขทัยนะครับเพราะสมัยก่อนเราก็เรียกกันมาครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ครับถ้ามีเส้นสีนะก็เรียกพิมพ์พระประธานนะครับแต่นี้ก็เรียกได้ครับดูลำคอท่านสวยงามมากครับ นะครับสวยงามนะครับดูข้างบนนะครับพิมพ์นี้คือเป็นพิมพ์ที่อ่า พุทธกลุ่มพุทธพาณิชย์นะครับเล่นกันนะครับเล่นตั้งราคากันครับพิมพ์นี้เขาแล้วพระสุรคังจะมีวันณะหลายหลายหลายสีนะครับวันณะหลายสีนะครับแต่เนื้อข้างในก็คือเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ นี่ดูนะครับเนี่ยความสวยงามครับดูไว้นะครับ ดูความสวยงามนะครับ เราลงมาเพื่อเผยแผ่ให้คนเกิดใหม่เรียนรู้ได้เรียนรู้ศึกษาว่าพระโบราณจะเป็นลักษณะนี้นะครับความเก่าเป็นอย่างนี้นะครับความเก่าเป็นลักษณะอย่างนี้และเนื้อมวลสารรูปแบบนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับนะครับไม่ใช่ลงออกมาเพื่อเพื่อมาไลฟ์เพื่อมาการซื้อขายนะครับนะครับพระนี้สมัยก่อนเขาเรียกว่าพระพิมพ์ชายจีวรหนานะครับนะครับเขาเรียกกันนะครับสมัยก่อนนะครับเราต้องรู้นะครับแต่เราบางทีครั้งเราก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกนะครับนะครับแต่มายุคนี้มามาจัดพิมพ์ว่าถ้าเป็น เป็นมีเกศทะลุซุ้มนะครับถือว่าเกศทะลุซุ้มข้างบนครับก็ถือว่าเป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับนะครับมีพระกันเล็กๆติ่มๆนะครับนะครับเป็นพิมพ์ที่นิยมครับที่เขาเรียกกันบางบางคนกลุ่มพุทธพาณิชย์บางบางคนเขาเรียกเขาตั้งฉายาเป็นชื่อเขานะครับนะครับว่าพิมพ์ของคนนั้นคนนี้นะครับนะครับนะครับดูไว้นะครับ พระพิมพ์นี้จะมีรอยจะมีรอยอ่ารอยกันแกะพิมพ์นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยสม่ำเสมอพระแบบนี้เขาเรียกว่าพระใช้ใช้มีการการแกะด้วยมือนะครับแกะพิมพ์ด้วยมือนะครับไม่ได้แกะด้วยบล็อกอ่าบล็อกอุตสาหกรรมนะครับนะครับคืออย่างนี้เขาแกะด้วยมือนะครับจะมีมีรอยแกะนะครับดูใต้ฐานใต้ใต้ฝ่ามือท่านครับนะครับใต้มือใต้เท้าใต้ใต้ใต้ตักหน้าตักท่านครับนะครับอันนี้เขาจะเป็นหลักธรรมชาติและด้านข้างด้านอะไรตรงหน้าอกท่านนะครับภาษาเราครับในพูดภาษาเราเลยนะครับแต่ถ้าจะพูดเป็นภาษาก็คือ ต้องนั่งกลางอันนี้ครับนะครับ ดูไว้ครับ ดูขอบนะครับดูแล้วก็ดูให้หมดครับเราต้องดูนะครับคือบางคนชอบดูนะคือนี่คือการแกะมือครับดูการแกะมือจะมีรอยรอยรอยการแกะมือครับดูไว้อ่ะผมจะเอา เอานี้จับให้ดูก็ได้ครับ นี่ครับแกะมือครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวขยายเลยครับ ขยายขึ้นอีกหน่อยสว่างสว่าง นะครับ นี่ออกก็ได้ครับ จะได้ นี่ครับ แกะมือครับเห็นไหมครับ มีรอยแกะมือครับมีรอยซิวนะครับนี่ครับ รอยซิวเนี่ยรอยรอยรอยแต่งพิมพ์รอยรอยแกะพิมพ์นะครับ นี่ครับนี่รอยแกะพิมพ์นะครับ นี่ครับจะไม่เสมอกันแล้วครับพระพระแกะพิมพ์นะครับเนี่ย จะมีรอยหมดนะครับเนี่ยรอยนะครับ พิมพ์พวกนี้เป็นพิมพ์ที่เขานิยมกันครับ คือนิยมเขาเขานิยมครับ การนิยมเดี๋ยวนี้ครับคือการแกะแกะบล็อกค่ารอยแกะบล็อกแม่พิมพ์ครับ นะครับคือพวกนี้ก็คือเขาจะรู้ทันทีถ้าคนเล่นของเก่าโบราณนะครับคือเขาจะดูหนึ่งเขาจะดูรอยแกะก่อน พระร้อยห้าสิบปีสมัยนั้นจึงเป็นใช้มือใช้มือแกะล้วนๆนะครับนะครับนะครับแกะมือจะมีร่องรอยของสิวนะครับแกะมือแล้วก็พอเป็นบล็อกแม่พิมพ์ออกมาก็จะมันก็จะติดเป็นบล็อกออกมาครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ สูงๆนะครับนี่ครับจะดูกันครับดูไปแบบนี้ครับ ดูนะครับรอย นะครับทีนี้ต่อมาเขาก็มาดูเนื้ออย่างเดียวเนื้อต้องมีการเปลี่ยนแปลงเหี่ยวหดย่นย่อยับมีถ้าผสมด้วยปูนบกหอยก็ต้องมีแคลไซต์ความหนาแน่นขึ้นมานะครับความหนาแน่นอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องมีความหนาแน่นนะความหนาแน่นตกผลึกของแคลไซต์แล้วก็มีความเก่าความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสูงมีต่ำมีการเหือดมีการงอกขึ้นมาเป็นหลักธรรมชาตินะครับมีวิธีการดูนะครับนะครับนี่ครับก็คือมีการลานลาล้าวนะครับนี่ครับเป็นพระผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับเดี๋ยวด้านหลังก็จะเป็นนะครับจะมีขึ้นขึ้นนะครับนี่ครับขึ้นขึ้นพระนี้ขึ้นขึ้นครับมีการลานล้าวนะครับนะครับคือส่วนผสมคือได้ไม่คือองค์นี้คือส่วนผสมก็ยังไม่ได้ที่ก็คือมีการลานล้าวนะครับแต่ว่ามีการมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการงอกตัวนะครับมีการงอกตัวในลายเส้นนี่ครับเพราะกล้องเราใช้ใช้กล้องที่อันนี้ครับนะครับ นะครับสวยงามมากครับดูครับ สวยไหมครับดูครับ สวยงามนะครับ พระพิมพ์นี้พิมพ์ผมก็ลงไปแล้วนะครับนะครับลงไปแล้วก็มีนะครับ ครับดูรอยที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ว่ารอยของพระนะครับเป็นลักษณะไหนครับ นะครับ ดูไว้นะครับ จะมีรอยตรงหัวไหล่ภาษาเราครับหัวไหล่ลำลำคอนะครับแต่พวกนี้ครับหัวไหล่นะครับดูครับ นะครับดูไว้นะครับนี่ดูลายเส้นนะครับมีลายแอนๆนะครับดูไว้ครับ เขาจะขุดนะครับเนี่ยขุดนะครับคือเขาใช้สิวขูดขูดขูดมันก็เป็นรอยเป็นร่องนะครับ แล้วก็ตามร่องร่องแขนพวกนี้ครับ เนี่ยจะมีหมดนะครับ เนี่ยพวกนี้ครับเนี่ยเป็นร่องๆหมดแล้วครับ ลองแต่งนะครับเขาต้องใช้สิวใช้มือนะครับแกะนะครับ เนี่ยครับคือแกะไงไม่มีความละเอียดหรอกครับเพราะว่าสมัยก่อนคนโบราณโบราณนะครับจะฝีมือไงก็ต้องมีรอยรอยสิวให้เราเห็นหมดแล้วครับนะครับเนี่ยรอยซ้อเป็นร่องนะครับ เนี่ยรอยซ้อเป็นร่องนะครับนี่ครับ นะครับ แล้วบล็อกแม่พิมพ์ก็จะออกมานะครับนะครับออกมานะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีการเหี่ยวหดไม่เท่ากันนะครับบางองค์ก็มีตำหนิตรงนี้ตรงนี้ไม่เหมือนกันครับองค์ก็เป็นเป็นร่องอย่างเงี้ยเป็นร่องตรงนี้นะครับองค์ก็เป็นร่องตรงนี้เป็นร่องตรงนี้เป็นร่องตรงนี้คุณจะมาชี้ตำหนิไม่ได้ครับเพราะมันการเปลี่ยนแปลงกายภาพมันก็ปิดรูปิดหลุมหมดแล้วครับเนี่ยปิดเนี่ยต้องปิดหลุมไหมครับเนี่ยตรงไหนมีรูก็จะปิดหลุมนะครับนี่คือ หลักธรรมชาติของปูนปลาหอยถ้ายังมีรูอยู่นะครับจบเลยนะคือพระใหม่ครับนะครับพระใหม่ทันทีพระถ้ามีตำหนิตรงไหนถ้าไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการงอกกันทับถมนะจบเลยนะครับคือพระคืออายุยังไม่ถึงนะครับเห็นไหมครับพระที่อายุถึงตรงนี้เขามีรูเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเขาก็ทับเขาก็งอกงอกงอกหมดแล้วครับตรงไหนมีหลุมมีบ่อ ตามรอยที่รอยสิวนะครับเขาจะงอกเลยครับงอกหมดเลยครับนะครับถือบอกว่า พระที่ทำขึ้นมาอายุไม่ถึงเขาจะมีรูมีร่องมีตำหนินะครับนะครับ สวยงามไหมครับ สวยมากครับดูครับเนี่ยคือดูไว้ครับ คนที่เล่นพระสมเด็จคลังให้ดูกันไว้นะครับจะได้รู้นะครับ ที่นี่ไม่มีการซื้อขายแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนอ่ามีการมีมีพุทธพาณิชย์คือไม่มีการ ไม่มีทุกอย่างครับเพราะไม่มีการซื้อขายแล้วก็แม้แต่ตรวจพระอย่างนี้องค์ยี่สิบสี่บาทเองครับมีใช้เครื่องเทคโนโลยีหลายหลายตัวนะครับแล้วก็ตรวจด้วยหลักธรรมชาติอ้างอิงธรรมชาติตรวจสอบด้วยหลักพุทธคุณอีกครับนะครับ มีที่นี่ได้หมดนะครับได้ครบวงจรทั้งพุทธคุณปหลักธรรมชาติอ้างอิงมีตำรามีอ้างอิงมีประวัติศาสตร์แล้วก็ของเก่าแล้วก็มีการมีการเป็นเป็นมานะครับแล้วก็ มีประวัติการเป็นมาด้วยนะครับนะครับ แต่ว่าเราก็สำหรับคนรู้คนมีบุญวาสนาก็ได้เจอกัน เริ่มบุญสัมพันธ์จะได้เจอกันของพันนี้ครับ บุญตรงกันคือศีลเท่ากันนะครับศีลเสมอกันจะได้เจอกันถ้าศีลไม่เสมอกันก็ถ้าศีลไม่เสมอกันก็อย่าอย่าได้พบอย่าเจอครับ <laughs> ก็ไม่ต้องพบอย่าเจอกันถ้าศีลเสมอกันก็ได้เจอกันนะครับเหล็กไหลผงไฟดำดูครับดู ดูครับของงอกครับนะครับเห็นไหมรอยลานรอยร้าวตรงไหนถ้ามีน้ำมันตังอิ้วมากนะครับก็เขาขึ้นน้อยถ้าตรงไหนน้ำน้ำมันตังอิ้วไม่ค่อยมีเขาขึ้นเยอะนะครับดูขึ้นเยอะมากเลยครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ คือเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับตรงไหนมีหลุมมีบ่อแคลไซต์ก็จะขึ้นเป็นก้อนเนี่ยไปขึ้นเป็นก้อนตรงไหนขึ้นได้ก็ขึ้นตรงไหนถ้ามีออกน้ำตาลแดงๆก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าน้ำอ่าน้ำมันตังอิ้วเขาทำให้มีความมันความชื้นความมันแล้วก็พวกแคลไซต์ขึ้นไม่ได้เนี่ยเนี่ยขึ้นได้นะครับนี่ครับครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับเนี่ยเห็นไหมครับพอเขาแห้งๆเขาจะแคลไซต์เขาขึ้นถ้าถ้าออกน้ำมันเมือกดำๆพวกนี้เขาจะขึ้นไม่ได้นะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับนะครับถ้ายังยังเป็นมันๆดำๆอยู่นะอายุเป็นพวกอันนี้มันๆอยู่ครับถ้าขึ้นได้ก็ต้องคิดคำนวณให้ดีครับเห็นไหมครับเขาขึ้นเองครับ ขึ้นสวยงามมากครับ ครับเดี๋ยวผมลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นี่คือ นะครับดำๆมีอะไรครับนี่ครับผงดำครับนะครับ ผงดำนะครับต้องสโคปนะครับเล็กมากครับ ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ ดูครับ ดูแล้วไม่ใช่ดำนะครับจะเป็นพวกอัญมณีแหละครับเห็นไหมครับตอนแรกเราผงถ่านนะครับพอเราสโคปขึ้นมาเราเป็นผงอัญมณีครับเป็นพวกพลอยครับพวกพลอยพวกหยกนะครับ นะครับเห็นไหมครับก็จะแวบครับ นะครับปูนเปลือกหอยทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมครับ เราดูด้วยตาเปล่าไม่รู้พอขยายขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นปูนเปลือกหอยครับ ผสมแล้วข้างในก็จะมีโรยโรยด้วย พวกอัญมณีพวกพวกพลอยพวกพลอยเนื้อแก่พวกพวกหยกนะครับพวกผงหยกนะครับ นี่นะครับ สวยครับ เรียกว่า คือว่าไอ้แคลไซต์แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับพวกนี้ครับหนาแน่นนะครับดูครับความหนาครับ ก็ถือว่าเจาะไม่ลงนะครับ เจาะไม่ลงนะครับ ก็คือพวกเพราะว่าเขาหนามากครับดูครับหนามีสูงมีต่ำไม่เท่ากันเห็นไหมครับนี่คือความหนาของความไอ้พวกแคลไซต์นะครับหนามากครับ ต้องการเวลาครับถ้าพระแท้ๆดูง่ายครับ ถึงบอกว่าทุกอย่างหนาคือเขาจะหนาแน่นครับดูครับ นี่ครับดูข้างในเขาผุกำลังกำลังซ่อมตัวออกมากำลังระเหิดออกมาข้างนอกได้ขึ้นหมดนะครับ คือถ้าเขาผงเขาเสื่อมสภาพหลุดลุ่ยออกไปนะครับแล้วก็จะมีแคลไซต์งอกตามนะครับนี่ครับนี่ครับในหลุมนะครับ นี่ครับ เป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ คือสีน้ำตาลนี่ก็จะทาน้ำอ้อยเคี่ยวไว้แบบครับ โอ้ครับ ให้ทาน้ำอ้อยเคี่ยวไว้เนี่ยโอ้โหเนี่ยครับ โอ้คลุกด้วยผงแป้งกระแจจันครับ ผงแป้งกระแจจันครับสำหรับหนาปึ๊กเลยนี่ครับผงแป้งกระแจจันนะครับ พอเรามาสโคบเรารู้ทันทีปุ๊บนะครับ นี่คือผงแป้งกระแจจันนะครับผงวิเศษนะครับ เมตตามหายมนะครับพระองค์นี้ครับ สูงเลยครับ เมตตามหายมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยสูงนะครับ พวกผงแป้งกระแจจันเนี่ยเกี่ยวกับเมตตามหานิยมเสน่ห์นะครับ มาอยู่คงแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทำไมรู้ครับพ่อผม เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอียวัดบันดาลนะครับรุ่นแรกนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนโบราณโบราณนะครับสมัยปีพ่อผมสองเกิดสองสี่เจ็ดห้านะครับท่านเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ปีสองพันห้าร้อยนะครับก็อายุยี่สิบกว่าปีนะครับ อยู่กับหลวงพ่อตั้งแต่เด็กนะครับ ได้วิชาคนเดียวครับร้อยแปดนะครับพ่อผมครับคนอื่นไม่ได้กันนะครับพ่อผมได้คนเดียวร้อยแปดนะครับ จับตรวจสอบยานได้หมดครับของหายของอะไร ของไม่รู้สิ่งคนไม่รู้ คนขโมยทองขโมยควายขโมยต้องมาหาพ่อผมนะครับรู้หมดครับอยู่กับใครอยู่ตรงไหนควายไปผูกไว้ตรงไหนนะรู้หมดนะครับใครขโมยไปไปทางทิศไหนนะครับ พอท่านได้ยานพ่อผมได้ได้คนเดียวครับร้อยแปดนะครับแล้วก็เป็นรักษาโรคยาโดนยาสั่งโดนพวกรักษายาเกี่ยวกับ โบราณโบราณจนท่านไม่ไหวคนเต็มบ้านเลยผมเด็กสมัยเด็กๆตื่นเช้ามาตอนเย็นมาเนี่ยเหมือนบ้านมันเป็นคลินิกเป็นร้านหมอเลยครับ คนมาอาบน้ำมนต์กับพ่อผมครับพอหลวงพ่อท่านหลวงปู่เอียท่าน ท่านยิ่งท่านมรณภาพปีสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับต่อไปคนก็มารักษากับพ่อผมหมดเลยทีนี้โอ้โห พ่อแทบจะไม่ทำอะไรเลย ได้รักษาด้วยน้ำน้ำ น้ำมนต์นะครับน้ำมนต์กับยาสมุนไพรนะครับดู เพราะท่านได้วิชาร้อยแปดหลวงปู่ บอก ยาน รู้ได้ไงครับมาคนสมัยโบราณหลังเขาจับเขาดูได้ไงครับถึงบอกว่าเนี่ยถึงบอก บางคนสมัยใหม่ไม่เชื่อครับนี่ครับดูเหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำ สวยงามมากครับ ไหลผงไผ่ดำนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำดูครับนี่ครับดูไว้ครับ พระโบราณจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ ดูการงอกตัวครับเปลี่ยนแปลงกายภาพครับงอกขึ้นมา ของอัญมณีครับ สวยงามครับโอ้โหนี่คราบเน่าครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็หลุดนะครับถ้าหลุดถ้าหลุดตรงนี้คงคงต้องหลุดนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นข้าวน้ำมันตังอิ้วเยอะครับเพราะว่าแคลไซต์ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ครับขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันเขาจะเป็นมันนะครับว่าพวกน้ำมันตังอิ้วจะมันแล้วก็แคลไซต์ขึ้นไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนี้เขาขุดขุมาเรื่อยครับครับน้ำเน่าเนี่ยขุมาทิ้งหลุมนะครับทิ้งหลุมนู่นแหละพอทิ้งหลุมได้แคลไซต์ถึงจะดันขึ้นมาได้ครับถึงมาปิดหลุมตรงนี้อีกทีครับนี่เป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับแต่ถ้าตรงไหนไม่มีข้าวน้ำมันตังอิ้วเขาจะขึ้นขึ้นเลยครับก็ขึ้นเร็วนะครับเพราะสะสมเร็วนะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว นี่อย่างนี้ครับเขาขึ้นได้ครับขึ้นเป็นก้อนอย่างนี้เห็นไหมครับเป็นหลุมก็ขึ้นนะครับถ้าตรงไหนน้ำมันต้มอิ้วไม่ค่อยมีนะครับก็จะขึ้นนะครับเป็นก้อนอย่างนี้นะครับครับเนี่ยตกผนึกนะครับ เพราะการระเหิดการตกผนึกของแคลไซต์ก็ขึ้นได้จับตัวเป็นก้อนเนี่ยนี้ขึ้นใหม่ครับเนี่ยข้างบนเขาขาวขึ้นใหม่นะครับขึ้นใหม่นะครับพออายุเวลานานก็จะเป็นสีอย่างนี้ครับเนี่ยสีอย่างนี้ครับ นี่เป็นหลักธรรมชาติของแคลไซต์ครับบางคนยังดูแคลไซต์ไม่เป็นนะครับ ก็คือที่บอกไม่เป็นเพราะว่า เพราะว่าเขายังไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับ นี่นี่คือเศษผ้ากำแพงครับเศษผ้าเก่านะครับ มีหลายสีนะครับนะครับมีหลายสีนะครับ องค์นี้ องค์นี้ถ้าไปตรวจเครื่องเซมนะครับ คือว่าความหนาแน่นมากเลยครับ จะดูข้างหลังครับ ข้างหลังมีการเปลี่ยนแปลงนะโอ้นี่ครับนี่ ข้างหลังนี้ก็จะมีน้ำมันตะอิ้วเยอะครับขึ้นได้น้อยครับเห็นไหมครับ เนี่ยขึ้นอย่างนี้ครับนี่ขึ้นใหม่ครับไหมครับทำไมจะขึ้นแล้วก็แบบนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นแบบนี้ใหม่ก็โอ้โหหลายปีนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับต่อไปเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะครับก็เปลี่ยนแปลงเป็นสีสีออกเทาๆนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเนี่ย เอาขึ้นใหม่ดูไว้ลักษณะขึ้นใหม่ครับเห็นไหมครับจะลอยตัวจับไปก่อไปเรื่อยก็จะเดินไปเรื่อยครับก็จะเดินขยายตัวไปเรื่อยครับพวกแคลไซต์พวกนี้ครับนี่ครับเนี่ยคือนี่คือขึ้นใหม่จะได้รู้ครับเนี่ยลักษณะของแคลไซต์ขึ้นใหม่นะครับก็จะลอยตัวต่อไปก็ค่อยๆจับตัวจับตัวเป็นก้อนเป็นก้อนเรื่อยครับนะครับนะครับข้างล่างเขาข้างล่างก็ ข้างล่างก็ตกผนึกขึ้นมาครับแล้วเหยขึ้นมาครับนะครับข้างบนนะครับนี่คือด้านบนถูกไหมนะครับนี่คือการตัวตัวตัวหาดูยากครับแบบนี้นี่คือการก่อตัวของแคลไซต์จะได้ดูเป็นกันครับเนี่ยเนี่ย นะครับการก่อตัวไม่ค่อยเจอนะครับแบบนี้คือลักษณะให้เราเรียนรู้นะครับเขาแบบให้เราเรียนรู้โดยตรงเลยครับเนี่ยครับนี่คือการเรียนรู้นะครับ เพราะว่าที่เราเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเนี่ยขึ้นนี่คือแคลไซต์ขึ้นใหม่ขึ้นเก่าในสีไม่เหมือนกันครับนะครับสีออกเทาๆแล้วสีขาวขาวขาวขึ้นใหม่สีเทาๆขึ้นเก่าลงไปเรื่อยๆครับนะครับ ทีนี้ต่อมาก็ ต่อมาก็จะไปดูสีที่ขึ้นเก่าๆนะครับ โอ้นี่เหล็กไหลอีกแล้วครับเนี่ย เหล็กไหลครับเนี่ยเห็นไหมครับเหล็กไหลโลหะนะครับธาตุโลหะนะครับเหล็กไหลผงไพดำนะครับและธาตุกายสิทธิ์นะครับ เนื้อแก่งนะครับดูเนื้อเข้าไปกับเบื้องเลยครับดูครับ มันนะครับแต่ว่าเราเจาะด้วยโคสโคปจะรู้ทันทีครับเนี่ยเนื้อเนื้อพระนะครับเนี่ยนี่ครับ เนี่ยเนื้อแกร่งมากองค์นี้ครับดู เป็นพระปูนบักหอยครับ แกร่งมากครับ พวกนี้พวกแร่ธาตุกายสิทธิ์นั่นเลยครับพวกนี้ อันนี้ก็ขึ้นได้นะครับเนี่ยถ้าเขาขึ้นได้นะเนี่ยปิดหลุมละ เนี่ยปิดหลุมแล้วครับเนี่ยครับเป็นก้อนเลยครับแคลไซต์ครับเห็นไหมครับ ขึ้นเป็นวุ้นเลยครับ เศษพักเก่าครับ โน้จะไม่เจอแล้วครับมีเศษพักเก่าดูไว้ครับเห็นไหมครับมีหลายสีไหมครับเห็นไหมครับสีออกน้ำตาลครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือเศษผ้าแตกพระกำแพงครับเพราะในเศษพระพระกำแพงนะมีทั้งสีอ่าสีอิฐอันนี้เรียกสีอิฐสีอิฐสีดำสีน้ำตาลสีเขียวหม่อยสีแดงนะครับสีส้มนะครับมองออกมาแล้วสโคปมาจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ในหลุมครับอยู่ในหลุมลึกเลยครับเนี่ย ในหลุมลึกเลยครับเนี่ยปื๊ดนะครับ นะครับก็จะขึ้นแคลไซต์ออกมาเรื่อยๆครับคือ คือเขาเขาย่อยสลายเสื่อมสภาพเห็นไหมครับพวกนี้ครับ เห็นไหมครับเราสโคปเลยครับเนี่ยเราสโคปดูเลยครับเนี่ยนี่เขาซ่อมแล้วครับ เขาซ่อมตัวแล้วครับนี่ครับนี่ครับเขาซ่อมแล้วเห็นไหมครับปิดหลุมแล้วครับเห็นไหมครับอันนี้ปิดนูนขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยเขาซ่อมตัวนะครับคือพระคลานล้าวนะครับก็มีการซ่อมนะครับนะครับ นะครับเขาซ่อมตัวนะครับนะครับนี่เป็นก้อนนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ คือคนดูไม่เป็นพอมาดูกล้องผมจะดูเป็นครับคือเราผมบรรยายแบบธรรมชาติบรรยายไม่มีอะไรไม่มีไม่ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับนะครับไม่ใช่ ต้องตรงนี้ต้องเอาไปลงไปนี้ต้องไปนี้มันคือนั่นคือการแอบแฝงนะครับแอบแฝงคือคนชาวบ้านอย่างพวกเราอ่ะ โอ้โหจะเอาเงินที่ไหนนะครับ คือเราแค่เรามีพระเนี่ยก็ดีแล้วนะครับบางคนมันได้พระก็มาไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายครับก็คือของผมนี่มีแอบแฝงครับพูดกันทะเลาะกันบางทีเรื่องซื้อไหมไม่ให้โทรมาก็ยังมาซื้ออีกนะครับ นะครับเราเราเรานี่การเผยแผ่ของหลักพุทธศาสนาเราเลยครับทำเพื่อเผยแผ่โดยตรงนะครับเราไม่มีแอบแฝงนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องดูเสร็จต้องไปต่อยอดตรงนั้นต้องไปตรงนี้จบกันไม่เป็นทั้งทีครับพระองค์เดียวไม่มีคนจบนะครับดูแค่นี้ก็จบแล้วครับดูการเปลี่ยนแปลงนี้จบแล้วครับ คุณจะเอาอะไรมาทำได้ครับ คุณจะทำมาถึงร้อยปีก็ขึ้นอย่างนี้แก่งอย่างนี้ไม่ได้ครับครับพระนี่ร้อยห้าสิบกว่าปีครับ แล้วการที่ร้อยกว่าปีร้อยปีที่แล้วเขาก็ไม่เขาเขาก็ยังไม่อ่ามีการซื้อขายพระนะครับนึกภาพแล้วกันนะครับ นี่พระร้อยห้าสิบปีนะครับดูครับ เราคิดแค่นี้คิดแบบ คือมนุษย์เราอะนะครับมันก็มีอย่างเงี้ยไม่เหมือนมันก็มีมีครับมีกลุ่มที่ไม่รู้ดันทุลังครับเรียกว่านะครับ นะครับ ดันทุลัง เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับเดี๋ยวขึ้นแบบนี้ครับแกร่งนะครับนี่คือแคลไซต์นะครับ เนี่ยความหนาแน่นของแคลไซต์เนี่ย เขาจะบอกว่าความหนาแน่นของแคลไซต์จะเป็นลักษณะนี้ครับ ขึ้นแบบนี้เลยครับนี่ เนี่ยทั้งหมดเลยครับพวกนี้ครับขึ้นมาเป็นก้อนขึ้นมาแบบปิดรูนะครับนี่เหล็กไหลครับเนี่ย เหล็กไหลหรือผงถ่านนะครับ สวยงามมากครับ โอ้นี่ครับปิดรูมันเขามีหลายสีไหมครับเห็นไหมครับคือแคลไซต์เนี่ยมันจะออกเทาๆถ้าแก่ตัวถ้าอายุร้อยสามสิบร้อยสี่สิบปีเขาจะออกเทาๆแบบนี้ร้อยร้อยร้อยหลักร้อยปีอ่ะเขาจะขึ้นเทาๆแบบนี้หมดเลยแต่ถ้ายังไม่เทาก็จะออกขาวๆไว้ข้างบนผิวบนนะครับ เนี่ยผิวบนเห็นไหมครับ เนี่ยผิวบนเนี่ยนี่คือผิวบนคืออันนี้ยังอายุมันมากคือเขาจะขึ้นเรื่อยๆครับเกาะไปเรื่อยครับเห็นไหมครับเขาจะเกาะเป็นฟิล์มไปเรื่อยครับเกาะไปเรื่อยครับ เขาขึ้นได้ครับตอนนี้เป็นหลุมสี่เหลี่ยมนะคล้ายๆสี่เหลี่ยมครับขึ้นปิดรูแล้วก็สูงกว่า ตอนนี้เขาก็สูงกว่ากว่าผิวพระนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับคือเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนี่คือการรูปการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ครับโอ้สวยงามนะครับ นี่อีกครับนี่นี่ครับนี่ครับ สีไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมบอกไม่เหมือนกัน ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับแคลไซต์ครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นหลุมใหญ่ครับหลุมใหญ่ไหมครับเนี่ยหลุมใหญ่ หลุมมันนี่มันนี่มันนี่เขาขึ้นนะครับก็ขยายดูครับที่ท่านดูนะครับเขาจะขึ้นไม่เท่ากันหรอกครับถ้าเขาขาวก็คือคือน้องใหม่ขึ้นใหม่ครับแต่ไม่ใช่ใหม่ตอนนี้ครับใหม่ ใหม่หลายปีนะครับเห็นไหมครับขึ้นเป็นวุ้นนะครับนี่ครับนี่ครับ นะครับขึ้นเป็นวุ้นนะครับเนี่ยคือแคลไซต์นะครับ ก็ดูเปลือกหอยแก่งไหมล่ะครับ พวกหอยกาบหอยหอยพันปีล้านปีนะครับไปดูครับ ท่านเอามาลงกล้องได้เลยครับไม่เชื่อผมครับ หอยกาบหอยอะไรพวกนี้ท่านมาลงกล้องนะครับ บางจุดที่เขา เขาเหมือนเอาแค่ไอ้นี่ก็ได้เต่าเต่าบางคนเขาจะ หลังเต่าเขาหักมาแตกนะครับเต่าที่เดินได้บางตัวเราเห็นนะโหมันเขาก็งอกขึ้นมาซ่อมตัวเขาก็ไปพวกนี้เป็นแคลแคลเซียมครับแคลไซต์นะครับแคลไซต์เขาก็คืองอกตัวจับตัวเป็นก้อนครับ ดูจากธรรมชาติคิดจากธรรมชาติคิดแบบบ้านๆเลยครับ เพราะวิทยาศาสตร์เขาก็มาเรียนรู้จากธรรมชาตินะครับนะครับ ก็มาตั้งชื่อกันใครใครค้นพบใครคิดได้เราตั้งชื่อเอาครับว่าง่ายครับ เราต้องรู้ทันพวกนี้ครับรู้ทันพวกนี้ แล้ววิทยาศาสตร์ก็คนมนุษย์เราเป็นผู้ป้อนครับมันป้อนเองไม่ได้ครับเป็นป้อนให้มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ค่าต้องนะครับมันไม่ทำเองไม่ได้วิทยาศาสตร์มันทำเองเรามนุษย์ต้องเป็นผู้ป้อนเป็นผู้สั่งงานมันก่อนครั้งแรกนะครับต้องเป็นคนสร้างมันก่อนนะครับ นะครับ พอแล้วแต่มันก็ได้ค่ามาตรฐานพอได้ได้ค่ามาตรฐานเสร็จมันถึงก็มาตอบมามาตรวจอะไรมันก็ได้ไปแค่ค่าของมันแค่นั้นแหละครับนะครับแต่มันก็ไม่ตอบอะไรได้มากมาย เราดูตอนนี้เราขยายเนี่ยแต่มันดีตรงที่กล้องเนี่ยมันเราให้เราเห็นได้เราเรียนรู้จากธรรมชาติมาอ้างอิงมาตอนเราก็มาอ้างอิงจากธรรมชาติว่าลักษณะนี้ของลักษณะนี้เก่าร้อยห้าสิบปีจะขึ้นจะเป็นลักษณะไหนนะครับก็คือนี่แหละ นะครับมันเป็นคือต้องมาอ้างอิงจากธรรมชาติเนี่ยที่เราดูกันอยู่เนี่ยตอนนี้คือหลักธรรมชาติก็คือต้องมาอ้างอิง อ้างอิงจากอายุกาลเวลานะครับเหมือนกันครับทุกอย่างหมดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ